ถ่ายแม่ครัวเขาผัดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เราผู้เฒ่าชาร้ายว่าท่านเด็กน้อย น้องทายเขาผัดผักบุ้งแน่เลยว่าจะมาทำวิดีโอตอนผัดเนี่ยเสร็จแล้วมันว่า เฮ้ย สวัสดีค่ะวันนี้พามาเข้าครัวเนาะ จะมาบ่น อ่าอะไรนะให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ บ่นทำไมเหรอเพราะว่า มันมันลุกล้ำมันลามปามเกินไปแล้ว ลามปามยังไงลามปามถึงขั้นเล่นชื่อเล่นนามสกุลสามีเน็ตแล้วตอนนี้ เออ ลามปามถึงชื่อนามสกุลแล้วมันสนุกมันสนุกไหมกับการที่คุณเอาชื่อของสามีคนอื่นนามสกุลสามีคนอื่นเข้ามา พูดมาเล่นน่ะคุณอาเมนา นะ รู้สึกคุณจะหนักหนักนะเดี๋ยวถ้าเขาทนไม่ไหวเดี๋ยวคุณจะรู้สึกเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะที่คุณเอาชื่อคนอื่นเข้ามาเล่นถึงคุณจะเรียกเต็มยศเต็มอะไรก็แล้วแต่ชื่อเขาไม่ใช่ไว้ให้คนอื่นมาล้อเล่น นะ และอีกคนหนึ่ง ปออะไรโอปอปอมอะไรของคุณน่ะปลอมจังเลยปลอมจนเอาหมาขึ้นเป็น เฟซบุ๊ก หน้าโปรไฟล์ ปลอมจนไม่รู้จะปลอมยังไงสุดท้าย มาล่าสุดเอารูปหมาขึ้น นึกว่าฉันจำคุณไม่ได้เหรอ พวกมนุษยธรรม ที่ดีนี่ โอปอปลอมปลอมไปปลอมมาปลอมจะไม่รู้จะปลอมยังไงล่าสุดปลอมจนต้องเอาหมามาทำเป็นรูปโปรไฟล์แล้ว ด่า YouTube ว่าเป็นขยะ ดูถูกคนอื่น ว่าฉันจำไม่ได้เหรอ มาคู่กันดียังเลยนะกับคุณอันอาเมนานี่ ล่าสุดเล่นล้อเลียนชื่อสามีฉันแล้ว จะฟ้องให้หมดเลย สนุกกันนักใช่ไหม เกิดมาเนี่ยคงไม่มีใครอบรมสั่งสอนเนาะมารยาท ต่ำทราม นี่ ฉันยอมได้นะ แต่การที่คุณเอาชื่อของเขาน่ะนามสกุลเขามา ถึงจะเรียกเต็มยศเต็มศักดิ์อะไรก็ตามคุณไม่สมควร ยิ่งถ้าแม้อายุเยอะแล้วนี่ โอ้โหหน้า หน้าขยะแขยงเนาะในการเจริญเติบโตสายพันธุ์คุณมาเนี่ย นะคุณอเมดาอะอะ เมอาอะอะไรนะ อะมินา แล้วไม่ต้องบอกให้ฉันอ่านภาษาอังกฤษของคุณ ฉันไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแต่ฉันด่าภาษาอังกฤษเก่ง Are you understand? You are buffalo. Shit. Like to bully people. Spy of people lie, but you are not know what you need to do. With what? With your husband. You think you smart girl, but you not smart girl, Amanda. You play with my name, my husband name. You think you know anything more more than anyone in the Thailand? No. Why you not look after your husband? No need to ask me read English for you because I not good to read, but I can yak you with uh, English. Now you play him name. You have problem with him soon, I can tell you now. And the one, the lady, uh, she change profile. No need to change profile. I am number you. งาน บอกแล้วภาษาอังกฤษพูดกูพูดได้ แต่อ่านอ่านไม่ออก อ่านได้นิดๆหน่อยๆ พวกนี้ อะไรติด อารมณ์ขึ้นสูง เล่นเล่นให้รู้จักเล่นในแม่ อย่าเล่นไหนที่สมไม่สมควรเล่นแม้ ถ้าฉันเล่นชื่อพ่อแม่คุณบ้างล่ะ ฮะ นึกว่าคุณมาโพสต์อะไรก็ได้แล้วคุณรีบลบออกบอก You think you come a post and you come back quick to delete messenger. Sorry, I can't anything from you. ความดันแบบขึ้นปี๊ดเลย เขาไปทำอะไรให้ ถามหน่อย ฮะ โหโมโหด้วยจ้ะ บอกเลยว่าโมโห เล่นเล่นเล่นไม่ไม่ใช่เล่นแบบนี้สิ ถ้าจะเล่นน่ะ ถึงจะเรียกชื่อเต็มยศเต็มก็คุณน่าจะมี อะไรล่ะ จิตใต้สำนึกหน่อย คุณมันล้ำเส้นเกินไปแล้วคุณอาเมน อามีนา รู้สึกคุณล้ำเส้นเกินไปแล้ว เข้ามาโพสต์ รีบลบออก เดี๋ยวก่อน เอาละพี่น้อง เน็ตทำอาหารตั้งโต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวพ่อใหญ่มาถามแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นเน็ตเสียงดังขนาดนี้แน่นอนแกต้องถาม